คุณเคยเป็นราชาแห่งทหารหน่วยพิเศษ แต่จู่ๆก็ข้ามมิติมาสู่ยุคดึกดำบรรพ์โดยไม่คาดคิด กลายเป็นเด็กดั้งเดิมอายุแค่10 ปี ที่นี่ไม่เพียงต้องอดอาหาร3 วัน 9 มื้อ แม้แต่กางเกงในสักตัวก็ไม่มี แต่คุณกลับไม่ตื่นตระหนกเลย ด้วยประสบการณ์จากชาติที่แล้วของคุณ การตั้งหลักในสังคมดั้งเดิมนี้มันง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ ผู้นำเผ่าพลังนี้ชื่อเมารี พาทีมล่าสัตว์และเด็กสาวหลายคน มาถึงที่อยู่อาศัยเดิมของเผ่าหนูดำ คิดว่าจะมาแลกของเพิ่มอีกหน่อย แต่ไม่คาดคิด ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาหนังศีรษะชาทันที ที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เห็นเพียงรอบๆเต็มไปด้วยรอยไม่สีดำ และกระดูกคนที่ถูกเผาจนดำสนิท เมารีหยิบกระดูกคนขึ้นมาคิดอยู่นานอย่างเหม่อลอย ถึงจะถูกศัตรูโจมตี ก็ไม่น่าจะตายหมดทุกคน ไม่งั้นคงไม่มีใครช่วยเผาศพให้พวกเขา แสดงว่าเผ่าหนูดำถูกโจมตีแล้ว ย้ายไปอยู่ที่อื่น คิดได้ดังนั้น เมารีจึงพาคนในเผ่า ออกตามหาที่อยู่อาศัยใหม่ของเผ่าหนูดำ ใช้ความพยายามอยู่นาน สุดท้ายก็พบร่องรอยของเผ่าฮั่นบนเนินเขาทางเหนือของเผ่าหนูดำ ในที่สุดก็เจอร่องรอยของเผ่าฮั่น วันนั้นตอนเย็น แสงตะวันย้อมท้องฟ้าเป็นสีแดง ทางทิศตะวันตกของที่อยู่อาศัยเผ่าหนูดำ มีควันสามเส้นเด่นชัดในท้องฟ้า นั่นคือเตาอิฐสามเตาที่เผ่าฮั่นสร้างริมแม่น้ำเล็ก ควันที่ลอยออกมา เมารีจำได้ว่าผู้นำคนก่อนเคยบอก จากเผ่าหนูดำไปทางที่ดวงอาทิตย์ตก เดินไป1 วัน จะเจอแม่น้ำเล็กสายหนึ่ง เผ่าหนูดำย้ายที่อยู่คงไม่ไกลเกินไป อาจจะอยู่ตรงนั้นข้ามลำธาร เขาจึงตัดสินใจพักที่นี่หนึ่งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นส่งนักรบคนหนึ่งกลับเผ่า บอกเผ่าหนูดำว่าการย้ายที่ต้องใช้เวลากลับไป2 วัน ส่วนตัวเขาพาคนอื่นไปทางตะวันตกเพื่อหา เผ่าหนูดำ ในเวลาเดียวกัน ตาสู้ซ่อนเรือเล็กไว้ริมแม่น้ำ แล้วพาคนเข้าไปในป่ามืด ซูต้าพาทีมพันกว่าคนฝ่าฟันอย่างยากลำบาก มุ่งหน้าไปยังเผ่าฮั่น ส่วนที่เผ่าฮั่นคุณกำลังยุ่งกับการสร้างบ้าน ขณะที่คุณสอนคนในเผ่าวางกำแพง2-4อย่าง เมารีพาทีมมาถึงริมแม่น้ำ พวกเขาเพิ่งมาถึงริมแม่น้ำ ก็เห็นเผ่าฮั่นฝั่งตรงข้ามกำลังเก็บงาน ทีมก่อสร้าง ผู้หญิงกำยำคิดว่าเป็นศัตรูมา รีบหยิบหอกทองแดงยาวไปขวางที่หัวสะพาน ตะโกนไม่หยุดว่ามีศัตรูเมื่อได้ยินเสียงตะโกน คนที่ขุดแม่น้ำใกล้ฝั่งยกทองแดงพลั่ววิ่งไปที่หัวสะพาน ไม่ถึง2 นาทีหัวสะพานมีคนรวมตัวกว่า500 คน เมารีเห็นคนเยอะขนาดนี้ตกใจหันหลังวิ่งหนีทันที ในตอนนี้การรักษาชีวิตสำคัญกว่าการซุกซนมาก แต่ตอนนั้นฝั่งเผ่าฮั่นมีคนจำเมารีได้ เขารีบใช้ภาษาท้องถิ่นของลี่ปู่ลัว ตะโกนเรียกลูกน้องเก่าของตัวเองให้หยุด เมารีได้ยินแล้วชะงักจำได้ว่าคนนั้นคือคนที่เมื่อหลายเดือนก่อน เขาเคยแลกให้ซูต้าไป แต่เขาสงสัยมาก หรือที่นี่คือเผ่าหนูดำ ทำไมจู่ๆมีคนเยอะขนาดนี้ เด็กหนุ่มวิ่งมาหาเมารี เล่าให้เขาฟังว่าเขาถูกซูต้าแลกต่อไปยังเผ่าฮั่น ยังบอกว่าเหล่าเตาโปนั้นจริงๆแล้วทำโดยชนเผ่าฮั่น ตั้งแต่ต้นปีที่เผ่าหนูดำถูกศัตรูโจมตี ก็เข้าร่วมกับเผ่าฮั่น ตอนนี้เผ่าหนูดำไม่มีแล้ว เมารีได้ยินถึงเข้าใจ ที่แท้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อโง่ ฮ่าฮ่าแต่ซูต้าช่างเจ้าเล่ห์จริง ฮ่าฮ่าแต่ที่เขามาครั้งนี้คือเพื่อแลกเต๋าโป เมื่อรู้ว่าของมาจากเผ่าฮั่นก็แลกกับพวกเขาได้โดยตรง จึงให้เด็กหนุ่มคนนี้พาไป พบผู้นำเผ่าฮั่น เมื่อเดินถึงหัวสะพาน บังเอิญเจอคุณรีบวิ่งมา เด็กหนุ่มแนะนำคุณ บอกว่านี่คือผู้นำเผ่าเก่า มาที่นี่เพื่อแลกเครื่องปั้นดินเผา คุณได้ยินแล้วตื่นเต้นทันที มีดยาว 50 เมตรของข้าลับคมเสร็จแล้วกำลังหาคนลงมืออยู่พอดี หันหลังพาคนกลุ่มนี้เข้าเผ่า เมารีและคนของเขาตามหลังมาติด ฮ่าฮ่าเมื่อเขาเห็นบ้านหญ้ารอบๆขวดโหล เขาก็อดตื่นเต้นไม่ได้มีเยอะขนาดนี้เชียว คุณโบกมือ ให้ชาวเผ่าช่วยย้ายสุกซนและไปหยานมา ถามเขาว่าอยากแลกอะไร เมารีมองถังเกลือขาว เต็มไปด้วยความสงสัยนี่คืออะไร หรือมันเสียได้ด้วยเหรอ คุณหยิบเกลือขาวเล็กน้อยวางบนฝ่ามือเขา นี่เรียกว่าเกลือขาวกินแล้วทำงานมีพลังขึ้น ได้ยินแบบนี้ เมารีเทเกลือขาวในมือลงปากทั้งหมด วินาทีต่อมาคิ้วเขาบิดเป็นเกลียว แต่รสชาตินี้เขาไม่เคยลองมาก่อน หลังจากปรับตัวกับรสเค็มในปาก รีบถามว่านี่เกลือขาวแลกยังไง เขาหยิบถ้วยดินเผาขนาดเล็กใบหนึ่งมา ตักเกลือขาวเต็มชามจนล้น เท่านี้แลกเด็กหนุ่มหนึ่งคน ถ้าน้อยกว่านี้แลกเด็กสาวหนึ่งคน เมารีอึ้งไป คิดในใจว่าโคตรโหดเลย แต่เกลือขาวนี่ดีจริง ฮ่าฮ่าเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขาต้องการทั้งไปหยานและสุกสน แต่เขาไม่มีคนมาแลกมากขนาดนั้น เขาจึงถามอย่างระวังคุณฮั่น ฉันใช้อย่างอื่นแลกได้ไหม ถ้าฉันหามาได้ฉันจะพยายาม คุณคิดสักพักบอกว่าได้อยู่ เช่นสัตว์กินหญ้าที่มีชีวิต หรือผลไม้รสชาติดีรากพืช เมล็ดพืชอะไรแบบนี้ก็แลกได้ เมารีได้ยินแล้วตื่นเต้นทันที ลูกเกาลัดนับไหมอันนั้นทั้งอร่อย และเก็บไว้ได้นานมาก ยังไม่ทันที่คุณจะพูด เด็กหนุ่มก็พูดแทนคุณ คุณฮั่นเผ่าฮั่นเราก็มีลูกเกาลัด และตอนนี้ทำได้ อร่อยกว่าเผ่าลี่สมัยก่อนอีก ได้ยินแบบนี้ เมารีเหมือนลูกโป่งที่ถูกเจาะรั่วทันที ลูกเกาลัดพวกเขาก็มี หรือต้องใช้คนแลกอย่างเดียว เห็นดังนั้นคุณขมวดคิ้วมองคนเผ่าลี่ ไม่นาน อาวุธในมือพวกเขาดึงดูดความสนใจคุณ ทุกคนถือหอกสั้นสองอัน หัวหอกทำจากกระดูก ไม้ที่ใช้ทำด้ามตรงมาก คุณหยิบมาดูอย่างละเอียด หอกสั้นทั้งอันให้ความรู้สึกเบา สัมผัสลื่นมือ แม้ไม่มีเปลือกไม้ พื้นผิวเป็นสีน้ำตาลเข้ม คุณตกใจในใจทันที รีบถามเมารีเพื่อยืนยัน เดิมทีมันมีเปลือกไม้สีอ่อนไหม บนต้นมีผลสีเขียวเยอะไหม ในผลมีเมล็ดกลมๆหลายเม็ด และใบเป็นใบใหญ่สามแฉก เมารีได้ยินแล้วอึ้ง เหมือนที่คุณพูดแปะ ผลของต้นนี้กินแล้วตายได้ แต่ก่อนมีคนในเผ่า กินผลนั้นแล้วตาย ตอนนี้คุณแน่ใจแล้ว นี่แหละคือไม้ต้นตรง คุณบอกเมารีทันทีว่าต้องการต้นนี้ ต้นหนึ่งแลกเกลือขาวชามใหญ่ เมารีได้ยินแล้วแปลกใจมาก คุณเอาต้นมีพิษนี้ไปทำอะไร หรือมันมีค่ากว่าคน ถ้าเผ่าของเขานำมาใช้ได้ เผ่าลี่จะรวยเหมือนเผ่าฮั่นไหม คุณเห็นความคิดเล็กๆของเขาแล้ว บอกเขาทันที บนโลกนี้มีแค่ฉันที่รู้วิธีใช้และประโยชน์ของต้นนี้ ถ้าตกไปอยู่ในมือคนที่ไม่รู้ ได้แค่เอาไปเผาทำฟืน เมารีถูกคุณเปิดโปงต่อหน้าเลยได้แต่ยิ้มแห้ง ฮ่าฮ่า แล้วเราจะเอามาให้คุณยังไง ตัดลงมาเลยเหรอ ไม่ฉันต้องการต้นที่ยังมีชีวิต ขุดมาจากรากเลย รากต้องมีดินติดมา ใช้หนังสัตว์ห่อรากและดิน ส่งมาที่นี่ และผลพิษที่มันออกลูกฉันก็ต้องการ มีเท่าไหร่เอาหมด ตราบใดที่คุณเอามาได้ อะไรนะคุณต้องการผลพิษพวกนั้นด้วย แปลว่าคุณเอาต้นเพื่อผลพิษ แล้วมันเอาไปทำอะไร คือคุณไม่ต้องมาลองอย่างเชิง ฉันต้องการผลพิษจากต้นนั้น คุณเลือกได้ว่าจะไม่ส่งมาให้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะพาคนไปถล่มเผ่าคุณ แล้วไปเก็บผลเอง คุณคิดให้ดีว่าจะเป็นศัตรูกับเผ่าฉัน หรือเอาผลพวกนั้นมาแลกของดีๆกับฉัน เมารีได้ยินแล้วรีบปฏิเสธ แน่นอนว่าเอามาแลกสิ แต่ต้นแบบนั้นเอามายากจริง ฮ่าฮ่า และครั้งนี้ฉันพาผู้หญิงมา8 คน ยังไงก็ต้องแลกอะไรก่อน นี่เป็นปัญหาจริง ฮ่าฮ่า แต่คุณเรียกคนเอาขวานทองแดงด้ามยาว2 อัน และพลั่วทองแดง2 อัน ตักเกลือขาว1 ชามให้เขา เมารีไม่เคยเห็นเครื่องมือแบบนี้ ขมวดคิ้วถามในมือ คุณให้อะไรฉันเนี่ย ไม่สามารถให้ความซุกซนบ้างเหรอ คุณหยิบพลั่วและเครื่องมือมา สอนเขาด้วยตัวเองว่าใช้ยังไง เห็นไหม มี2 อย่างนี้ คุณจะขุดต้นไม้เล็กมาได้เร็วมาก ถึงตอนนั้นจะขาดความซุกซนและจางเหรอ เมารีดูแล้วตกใจในใจ ไม่นึกว่าเผ่าฮั่นจะทำเครื่องมือได้ล้ำขนาดนี้ แต่เขาไม่รอช้า ทิ้งผู้หญิง8 คนไว้ หยิบพลั่วทองแดงและขวานทองแดงพานักรบกลับไป หลังเมารีและคนของเขาไปแล้ว ซูวูถามคำถามในใจก่อน คุณฮั่นคุณเอาต้นและผลพิษนั้นมาทำอะไร คุณแค่ยิ้มแล้วบอกเขาว่าต้นไม้ชนิดนั้นคือไม้ต้นตง เรียกอีกอย่างว่าไม้ตรงน้ำมัน ผลของมันกินไม่ได้ แต่เอามาคั้นน้ำมันได้ น้ำมันจากต้นตงสามารถใช้ทาเป็นสีบนพื้นผิวไม้ได้ กันชื้นชะลอการผุกร่อน ของใช้ไม้ในเผ่าสามารถใช้ได้หมด ถึงตอนนั้นเฟอร์นิเจอร์ทุกบ้านต้องทา และไม้ต้นตงเป็นต้นไม้ที่สวยงามมาก ปลูกสองข้างถนนหลักในเผ่าได้ เป็นต้นไม้ประดับ นอกจากนี้น้ำมันทองแดงสามารถเผาไหม้ได้ และยังสามารถใช้เป็นน้ำมันไฟรุนแรงในการป้องกันและโจมตีเมืองได้ เป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์สำคัญ ตอนนี้ที่ลานโล่งป่าริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเล็ก เมารีและคนของเขาไม่รีบเดินทางกลับตอนกลางคืน แต่หาที่ตั้งแคมป์ กลุ่มคนหาไม้แห้งในบริเวณนั้น จุดไฟเผาย่าง เนื้อแห้งที่พวกเขานำมา เมารีถือขวานด้ามยาวสีทองอร่าม ชอบจนวางไม่ลง และคิดในใจเงียบ ฮ่าฮ่า เผ่าฮั่นมีของดีแบบนี้ ถึงแลกคนมาได้เยอะ แม้เผ่าลี่จะทำของดีแบบนั้นไม่ได้ แต่ใช้ต้นไม้และผลที่ไร้ประโยชน์ มาแลกกับพวกเขาได้ ถึงตอนนั้นเลียนแบบวิธีของซูตา เอาของดีที่แลกมาไปแลกกับเผ่าอื่น ไม่นานก็จะแข็งแกร่งเหมือนเผ่าฮั่น นักรบรอบๆไม่พูดอะไร แค่พยักหน้าพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ผู้นำพูดมีเหตุผลจริง ฮ่าฮ่าแต่พวกเขาไม่รู้เมารียังมีคำพูดหนึ่งที่ไม่ได้พูดออกมานั่นคือทำงานให้เผ่าฮั่นก่อนรอจนเผ่าลี่มีพลังเทียบเคียงเผ่าฮั่นได้เขาจะพาคนในเผ่าถล่มเผ่าฮั่นถึงตอนนั้นเทคโนโลยีการผลิตของดีของเผ่าฮั่นจะเป็นของเขาเผ่าลี่ของเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้นทีมของต้าสู้ใกล้ถึงเขาป่าเป้ามากแล้วเผ่าฮั่นต้องการปูนขาวพวกเขาต้องรีบให้มากที่สุด4คนที่ต้าสู้ส่งไปเฝ้าเรือไม้ก็ไม่ว่างวิ่งจับกระต่ายป่ารอบแม่น้ำเล็กเพื่อนำเลือดใหม่มาให้กลุ่มกระต่ายเลี้ยงของเผ่าฮั่นอีกด้านกองทัพใหญ่ที่ซูต้านำมาก็เคลื่อนหน้าลำบากทีมพันกว่าคนเดินเดินหยุดฮ่าฮ่าเพิ่งข้ามหุบเขามงมาได้เด็กที่อายุต่ำกว่า5 ปีต้องให้ผู้ใหญ่แบกหรืออุ้มส่วนหญิงตั้งครรภ์ในทีมส่วนใหญ่ไม่มีแม้แต่รองเท้าแตะหญ้าบางคนฝ่าเท้าทะลอกปอกเปิกบางคนร่างกายอ่อนแออยู่แล้วตายไปบนถนนเลยแต่ทุกคนยังคงพยายามเพราะพวกเขาอยากมีบ้านที่ที่เมื่อเหนื่อยล้าจะได้พักผ่อนอย่างสบายใจในเวลาเดียวกันที่เผ่าฮั่นคุณนำทีมก่อสร้างสร้างบ้านให้คนในเผ่าหลังจากฝึกก่ออิฐ1 วันช่างก่อผนัง14คนชำนาญขึ้นมากใช้เวลาแค่2 วันก่อผนังสูงถึง2 เมตรครึ่งคาดว่าอีกวันจะขึ้นคานบ้านได้แต่การสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านเตาเผาโครงสร้างซับซ้อนโดยเฉพาะการก่อเตาหม้อกลมยากมากดังนั้นความก้าวหน้าจึงช้าอีกวันผ่านไปกลางดึกคุณก่อเสี่ยวเตียนอนอยู่ในบ้านย่าจู่ๆนักรบยามกลางคืนตะโกนเรียกคุณผู้นำตื่นเร็วข้างนอกมีทีม200กว่าคนมาเฉยเลยหัวหน้ามาขี่มุมเขาคุณรู้ทันทีว่านี่คือยูฟูมาส่งคนให้คุณลุกขึ้นเดินออกไปนอกบ้านเมื่อคุณเดินถึงลานโล่งในเมืองมีคบเพลิงนับร้อยจุดสว่างอยู่ที่นั่นร้อนฮ่าฮ่าหินและฮุยซานสองคนนี้ตามหลังคุณต้อยฮ่าฮ่าสองคนนี้ช่วยขุดแม่น้ำมาหลายวันคุณก็ยุ่งกับการก่อสร้างไม่ได้เล่นด้วยกันนานแล้วที่ลานกว้างกลางเมืองหินและยูฟูยืนอยู่ข้างหน้าข้างๆคือมุมเขาของเขาด้านหลังมีหญิงสองคนอุ้มลูกตามมาด้วยคนกลุ่มใหญ่ดูแล้วน่าจะเกิน200คนมีคนจากเผ่าน้ำมันราว50คนยูฟูคารวะคุณอย่างนอบน้อมคุณฮั่นผมส่งคนมาถึงตรงเวลาเลยนะคุณมองกลุ่มคนที่ดูโทรมๆในยามค่ำทำไมมาส่งตอนดึกยูฟูยิ้มตอบตอนเย็นอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ทุกคนอยากรีบมาถึงเร็วฮ่าฮ่าเลยไม่ได้กินข้าวเย็นเพิ่งมาถึงตอนนี้คุณรู้ว่าไอ้นี่แค่อยากประหยัดข้าวเย็นแต่ปากก็พูดอะไรไม่ได้ทำได้แค่พาคนไปพักในถ้ำก่อนแล้วสั่งให้หินเตรียมอาหารทุกคนมาถึงลานกำแพงสิ่งแรกที่เห็นคือกองไฟสี่ด้านและวัวป่ากับอัลปาก้ามากมายและสัตว์สี่ขาจมูกยาวที่ไม่เคยเห็นยังมีสัตว์สี่เหลี่ยมจมูกยาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพวกป่าเห็นแล้วซุบซิบกันเบาฮ่าฮ่าแต่ไม่แปลกใจมาก เพราะยูฟูเคยเล่าเรื่องเผ่าฮั่นให้ฟังท้ายที่สุดยูเคยพูดถึงสถานการณ์ของชนเผ่าฮันมาก่อนตักน้ำเติมฟืนเตรียมต้มเนื้อหมักหญิงหลายคนที่ยูฟูพามาจากแถวเขาย่าก็อยู่ด้วย เด็กหญิงโตหน่อยตื่นเต้นพูดกับหญิงตาบอดยายพวกเขาให้เนื้อเรากินคงไม่ไล่เราออกไปใช่ไหมหญิงรีบกำชับถึงที่แล้วบอกน้องๆให้ระวังอย่าทำผู้นำไม่พอใจอย่าไปทำให้หัวหน้าไม่พอใจกลืนน้ำลาย อีกด้านคุณและยูฟ่านั่งข้างกองไฟ กินเนื้อปิ้งโรยพริก ยูฟู่มองซ้ายขวา ถามกระทันหันคุณฮั่นรถวัวคันนั้นอยู่ไหน ไปขนของ เราแค่คันเดียว คุณไม่มามันก็ว่างไม่ได้ ถ้าด่วน3-4 วันก็กลับมา ถ้าไม่ด่วนฉันให้คนทำคันใหม่ให้ เดือนหน้าคืนแน่นอน ยูฟู่คิดแล้วบอกงั้นฉันขอแบบสว่าง ต้องเหมือนคันก่อน คุณพยักหน้าตกลง คุณพยักหน้าเห็นด้วย ยูฟู่เตรียมอยู่พักก่อน แต่เผ่าตัวเอง มีคนหลายสิบคนอยู่ที่นี่ เขารีบพูดอาหารพวกเขาจัดการเอง คืนหนึ่งผ่านไป วันใหม่เริ่มต้น ทีมขุดแม่น้ำด้วยคนและสัตว์นับร้อย ร่องแม่น้ำ750 เมตร ใกล้ลึก1 เมตรแล้ว งานสร้างบ้านก็คืบหน้าเรื่อย ฮ่าฮ่าคาดว่าวันนี้ถึงยอดหลังคาแล้ววางคาน งานก่อสร้างบ้านก็กำลังดำเนินไปอย่างไม่ราบรื่น ทีมก่อสร้างจะขยายได้ ยูฟู่มาหาคุณแต่เช้า ทีมก่อสร้างจะสามารถขยายขนาดได้ อยากหางานทำ หัวหน้าฮั่นใช้เวลาหลายวันรอรถบรรทุก OXAT ฉันอยากหาอะไรทำสักอย่าง แลกเปลี่ยนด้วยความซ่าและไวน์ขาวของพวกคุณ คุณคิดสักครู่แล้วให้เขาทำงานต่อไป แล้วให้คนพาคุณไปที่นา ในลานกำแพงหน้าถ้ำแล้วให้คนอื่นพาคุณไปไถนา ทุกคนผมเผ้ารกรุงรัง คุณมองทุกคนด้วยสายตาคม ทุกคนดูสกปรกและป่าเถื่อน เด็กบางคน กลัวจนซ่อนหลังผู้ใหญ่ มีแค่เด็กหนุ่มแขนบวมแดงคนหนึ่ง ที่ดึงดูดสายตาคุณ เขาจ้องคุณไม่วางตา แววตาไร้ความกลัว แฝงความคลั่งเล็ก ฮ่าฮ่าคุณชี้เขาแล้วถามยูฟู่คนนี้ใคร แขนเขาเป็นอะไร ยูฟู่ถอนหายใจ ไอ้นี่มันหัวแข็ง เขาเรียกแขนเขา ตอนต้นปีผู้นำเขาทำร้ายจนเจ็บ คุณยิ้ม เด็กหนุ่มคนนี้น่าสนใจดี เวียนหยานคุณยิ้ม เจ้าเด็กนี่ก็น่าสนใจดีเหมือนกัน